ตื่นเต้นมากครับ เป็นครั้งแรกของผมด้วยที่เดินเครื่องเพชรเดินแบบเครื่องเพชรนะครับ
ก็อย่างที่เห็นนะครับ มูลค่าก็อย่านับเลยครับ ดูจากเพชรก็รู้แล้วว่า
อืม
มหาศาล
ครับ
ครับ ผมไม่ใช่ขโมยนะครับ
ไม่เป็นไรผมประกบเอง ผมประกบได้
อุ้ย ดูแลเพชรหรือดูแลผม
<laughs> ตอบยากจังเลยทั้งสองคนทั้งสองอย่างเลยแล้วกัน
อันนี้ตอบยากอ๋อโอเคโอเค
แน่นๆเลยช่วงนี้
ก็มีเรื่อยๆนะครับก็แต่ถ้าจะติดต่อเข้ามาอีกก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ
ครับ
คิวยังว่างนะครับ
ครับผม ว่างเยอะเลยครับ
ขายงานตรงนี้เลยครับ8 วันก็ได้นะครับ ไม่ติดครับ
เจอกันทุกวันก็ไม่เบื่อครับ
เราออกอีเวนต์อะ
ครับ
ครับผม อย่าหันมาแบบนั้นสิครับ ใจไม่ดี
เรา
ต้องพักผ่อนนะครับต้องพักผ่อน
มีเวลากินข้าวหรือยังตอนนี้
กินข้าวก็บนรถตู้เลยบนรถตู้เลย
ก็มีเวลาพักผ่อนก็คือการนอนนี่แหละครับตอนนี้เป็นวิเขาเรียกว่าเป็นการดูแลตัวเองของพวกเราที่ทำได้ดีที่สุดแล้วก็แบบบางทีแบบเป็นมาร์กหน้าเวลาก่อนแต่งหน้าอะไรเงี้ยก็เป็นสิ่งที่พวกเราทำ
ครับ ที่ทำได้ ใช่ ครับ
ได้ดีที่สุดแล้วเท่าที่เราจะทำได้ในตอนนี้
ใช่เพราะออกกำลังกายไม่มีเวลาเลย
เอาเวลาไปนอนเถอะตอนนี้
เอาเวลาไปนอนดีกว่า
ก็แล้วแต่คนมองครับเป็นผมสำหรับผมผมเรียกว่าช่วงทำงาน
อืม
ช่วงทำงาน
จริงๆเราไปเจอแฟนคลับเราก็สนุกนะครับสนุกเราไปมอบความสุขให้เขาเขามอบความสุขคืนให้เราอย่างเงี้ยคือทำงานก็ส่วนทำงานไปอย่างเงี้ยแต่ส่วน
อืม
ไปจอยกับตรงนั้นอ่ะมันมีคุณค่ามากกว่าสำหรับผมนะ
เงินไม่เอา
เอาสิครับ
เรียกว่าตอนนี้
แหม
อะไรนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็เป็นงานคู่ครับ
อืม
อาจจะ
ครับมีเดี่ยวบ้าง
มีเดี่ยวบ้างประปรายครับ
นิดๆหน่อยๆครับไม่เยอะ
แต่ไม่ว่าจะงานไหนก็ขายทั้งคู่เลยนะครับติดต่อเข้ามาได้นะครับ
ครับ <laughs> ขายงานเก่งมากครับคุณเทียน
ก็มีนิตยสารมีอย่างอื่นอื่นเยอะเยอะเยอะจริงๆรายการคือมีเยอะครับครับใช้ชีวิตบนรถครับ
มีนิตยสารอีเวนต์นะครับ เยอะครับ ใช่ บนรถบนถนน
อยากจะซื้อรถบ้านไปเลยครับ
ครับ
เหนื่อยไหมคะช่วงนี้
ไม่เหนื่อยครับมีความสุข
ไม่เหนื่อยมันก็สนุกดีพี่สนุกดีครับ
ไม่เหนื่อย
เขาเรียกร้องอยู่นะต่างประเทศ
อ่ะมีมาแล
อือ้หือ
วแล้วก็มีติดต่อเขามาอีกครับ
ครับ
แต่ว่าก็ติดต่อเขาอย่างที่บอกครับติดต่อเขามาได้อีกนะครับ
ครับผม
มีแฟน
ก็อย่างละ
นิตยสารจีนเนาะของจีนของจีน
นิตยสารจีนแล้วก็มีก็ล่าสุดเราก็ไปสิงคโปร์ครับ
ไปสิงคโปร์ด้วยกันครับพี่ฟิล์มก็มีไปเดี่ยวไปกับพี่ตรงๆด้วยที่ไปสปปลาวเยอะเยอะมากๆครับเยอะมากๆเลย
ไปกับตรงๆที่ลาว ใช่ครับ จะพูดแบบนั้นก็ได้
ๆเออจริงรู้สึกไงที่แบบฮอตทั้งในไทยและต่างประเทศ
ดีใจครับดีใจที่ทุกคนชอบละครของพวกเราชอบผลงานของพวกเราเนาะเรารู้สึกว่า
อือฮึ
เฮ้ยเราตั้งใจทำงานชิ้นนี้ออกมาให้แบบให้คนดูมีความสุขแล้ว
ครับ
วันนี้เขามีความสุขอ่ะผมพอแล้ว
สำหรับผมพลิกเลยครับถือว่าพลิกชีวิตตัวเองเยอะมากๆจากที่แบบ มีคนรู้จักนิดนึง กลายมาเป็นโอ้โหคนมารู้จักเราเยอะมากไปไหนมาไหนอย่างเงี้ยครับคนก็ทักกะจิวอะจิวแจมอะไรอย่างเงี้ย
สรุปชื่อจิวหรือชื่อแจม
เอาเรียกอะไรก็ได้ครับเอาที่สะดวกเลยครับ
เออเริ่ม
จะจิวหรือแจมก็อร่อยนะครับ
ชื่อแจวได้ไหมแจว
เออ
แจ่วก็ได้ครับถ้างั้นอ่ะ
เริ่มปรับตัวได้หรือยังคะเริ่มปรับ
จิ้มเลย
เออกับความ
ตัวได้หรือยัง
ฮอตแบบ
ปรับได้แล้วครับมีอะไรก็ปรึกษาพี่ฟิล์มพี่ฟิล์มก็เคยบอกไว้ก่อนว่าถ้าเกิดว่าละคร on เดี๋ยวไปโปรโมท ก็สอนช่วยสอนช่วยแนะนำให้อย่างเงี้ยครับ
อย่างฟิล์มล่ะแนะนำน้องยังไงบ้าง แนะนำว่าการวางตัว
เรื่องการใช้ชีวิต
ในฐานะ
ในความดังความปังที่เรามาก่อน
ตาอะไร
ก็ทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะทุกสิ่งทุกอย่างที่แบบที่เคย learning มาครับเราก็รู้สึกว่า
อืม
คิดแจ็คค่ะ
อะไรที่เราเป็นสิ่งที่ดีที่เราส่งต่อให้น้องได้เราก็ส่งต่อให้ทุกอย่างเลยเพราะเรารู้สึกว่า
การแสดงก่อน
วันที่เราเป็น rookie อ่ะเป็นเด็กใหม่เราก็ได้รับโอกาสแบบนี้ได้รับโอกาส ได้รับคำสอนจากพี่ๆที่เขาเคยผ่านมาก่อนเราก็เลยรู้สึกว่าวันหนึ่งที่เรามีโอกาสที่จะแบ่งปันเราก็อยากแบ่งปันให้อย่างเต็มที่
ครับขอบคุณครับพี่
จริงๆมีแบบไปต่าง
จริงๆเราก็แบบ
แต่ก็มีบ้างคือผมเคยเรียนมาก่อนแล้วแต่ว่าก็
อืม
เขาเรียกว่าอะไรไม่ได้ถึงขั้นแบบ take course จน expert ขนาดนั้นแต่ว่ามันก็จะเป็นแบบ
การออกเสียงอะไรอย่างงี้ปะ
สื่อสารได้สื่อสารประโยคพื้นฐานได้อะไรแบบพอฟังได้คือ
ไม่เอารัก
ไปจีนก็ เขาเรียกว่าพองูงูปลาปลาได้
อืมก็
แค่นั้นเอง
ครับผม
อ่ะล่าสุดเพลงรักแท้ก็มีเวอร์ชันภาษา
ครับ
อ๋อรักแท้
จีน
ครับ
เวอร์ชันภาษาจีน
ใช่เปิดมาก็คือ feedback อันดับหนึ่งเลยนะคุณขารู้สึกยังไงบ้างพี่ฟิล์ม
จริงเหรอ ดีใจครับจริงๆ จริงๆมันเป็นเซอร์ไพรส์ที่เราอุบมานานมากแล้วอะเรารู้สึกว่า อยากจะปล่อยสักทีอยากจะทำสักทีก็ได้ทำอย่างที่หวังแล้วเราก็รู้สึกว่า ดีใจมากที่เรามีเวอร์ชัน
ครับ
มี MV เวอร์ชันของพวกเราแล้วก็ส่วนตัวผมรู้สึกว่า
ใช่
ดีใจมากเลยที่ได้ร่วมงานกับทางนูนิว
อืม
เป็นแบบเป็นปลื้มมาก
น่ารักเนาะ
เป็นเหมือนเป็นติ่งเขาไปแล้วตอนนี้เป็นติ่งนู้ไปแล้ว
แสดงว่านี่น่าจะ
เฮ้ย
ก็ขอบคุณทุกคนที่เชียร์นะครับที่เชียร์ให้ได้เข้าชิงก็ หวังว่าจะมีโอกาสได้เข้าชิงแล้วก็เผื่อจะมีโอกาสได้รางวัลสัก รางวัลสองรางวัลติดไม้ติดมือกลับบ้านก็ ที่ถามว่าเป็น masterpiece ไหมก็เป็นผมเรียกว่าเป็นผลงานอีกหนึ่งชิ้นที่ผม ตั้งใจทำงานออกมาให้ดีที่สุดแล้วก็รู้สึกว่า น่าจะเป็นเรื่องที่จมดิ่งไปกับตัวละครมากที่สุดแล้วในความรู้สึกของตัวเอง
นั่น
ครับ
เยอะมากซิก
วันนี้ก็โชว์ได้
แพค
วันนี้ก็เอาอย่าดี
ครับ เน่เรา
เราต้องดูแลตัวเองหนักมากขนาดไหนพี่แจม
กว่าอย่าดีกว่า จริงๆตอนนั้นมันเป็นช่วงที่ผัด จากตอนเวลากรรมเทพเพิ่งจบเนาะตอนนั้นก็ฟิตหนักเหมือนกันมันก็เลยตอนมาถ่ายเรื่องคุณชายอยู่มันก็
ก็เลยฟิตมาก
เลยฟิตมาก <laughs> ใช่
หุ่น
กางเกง
เฉียบ
ไม่ก็ตอนนั้นผมก็ออกกำลังกายอยู่แล้วด้วยครับแล้วก็มีเตะบอลอะไรวิ่งตลอดเวลามันก็เลยฟิตอยู่ตลอดอย่างเงี้ยอืมก็คุมอาหารตลอดเวลาตอนสุดท้ายแล้ว
แล้วพูดตอนจบได้เลยปะ
เฮ้ยเราต้อง spoil แล้วเหรอ
มีคนตาย
เฮ้ย
ใช่มีคนตายแล้วเป็นคนสำคัญในเรื่องด้วยครับ
อ่า
เพราะว่าที่เหลือเนี่ยก็สำคัญหมดแล้วนะ
<laughs>
ล่าสุด
ใช่ใช่ผมเป็นแกนนำครับคู่กับพี่แกน
อันนี้เนี่ย
เอ้ย
เดี๋ยวนี้ที่เห็นจะเผาทุกวันเลย <laughs> ผมจะไม่มีที่ทำงานแล้ว spoil ว่า
เราต้อง มีสองฝั่งไงจะได้แบบ
spoil ว่ายังไงพี่
ไม่ต้อง spoil ก็ได้แค่เชิญชวนมาดู
ก็อยากเชิญชวนแฟนๆละครคุณชายทุกๆคนหรือใครที่ยังไม่ดูเนี่ยมาดูตอนสุดท้ายก็ได้นะมาดูไปด้วยกันเพราะบอกเลยว่าเป็น
อืม ครับ
เป็นอะไรนะ
อะไรรวมตัวนะ
คุยกับเขาเอาฝากสิ
ก็รู้สึกเรารู้สึกว่าผลงานชิ้นนี้เป็นผลงานที่พวกเราตั้งใจทำมากแล้วก็ถึงตอนสุดท้ายแล้วอยากให้ทุกคน
ครับ มาดูกันเยอะ
มาดูกันเยอะๆอยากให้ดูสดเนาะเพราะ คือเรตติ้ง feedback ต่างๆ มันคือกำลังใจกำลังใจเล็กๆ ที่มันยิ่งใหญ่มากเวลาที่เราได้อ่านแล้วใจมันฟูเรารู้สึกว่าเราอยากพัฒนา
ๆใช่ ใช่ครับ
ผลงานชิ้นต่อๆไปของพวกเราให้มันดีขึ้นน่ะอยากเห็นว่าเฮ้ยคนดูเยอะจริงๆคนชอบจริงๆ
อือฮึ
ใช่ไหม
ใช่พี่ก็ชอบเห็นแบบคอมเมนต์อย่างเงี้ยเราเห็นผมเห็นบางคอมเมนต์ที่บอกว่าละครคุณภาพต้องดูให้ได้อย่างเงี้ยคือแบบโอ้โหแบบ
ใช่ครับ
ปลื้มใจมากครับ
แล้วนี่ก็ตอนสุดท้ายแล้วตอนสุดท้าย
จริง
อาจารย์
คุณอยากบอกอะไรกับคนดูบ้าง
อยากบอกว่า ละครเรื่องนี้จะสอนอะไรคุณเยอะมากครับตอนสุดท้ายผมรับรองว่าถ้าใครที่ดูสดตอนสุดท้ายต้องย้อนกลับไปดูในแอป oneD แน่นอน
ส่วนผมก็อย่างที่บอกไปครับมีคนตายครับ
มีคนตายสองคนสำคัญในเรื่องด้วย
เฮ้ย
บอกแค่นี้ครับ
ใช่ครับยืนอยู่ตรงนี้ด้วยครับ
พอกระแสเอ้ย
เดี๋ยวนะ
ไม่ใช่ไปไม่ใช่ไปดูเอาไปดูเอา
เดี๋ยวนะ ทิ้งระเบิดไว้ใหญ่มากเลย
กระแสดีอย่างนี้อ่า
อ่ะพอกระแสแรงแฟนๆก็เรียกร้องว่ามีแฟนมีคู่กันบ้างไหมอะไรเงี้ย
ก็ขึ้นอยู่กับแฟนๆแล้วครับไม่ได้ขึ้นอยู่กับผมกับไม่ได้ขึ้นอยู่กับผมกับน้องเพราะว่าพวกเราสองคนพร้อมอยู่แล้ว
ครับ พร้อมตลอดครับ
พร้อมโชว์
รอติดตามเนาะ
เราติดตามด้วยกันครับ
พร้อมจัดครับ